สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn พบเจอกับอาจารย์การดาในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของชาวราศีกุมภ์ ชาวธาตุลม ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของใครเป็นพิเศษนะคะ ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ยังไงก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีเราก็รับไว้จะได้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องไปใส่ใจ แค่เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเป็นดีที่สุด นี่ก็เข้าสู่ครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ หลายคนที่มีเป้าหมายต่างๆก็สามารถทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ก็ขอดีใจด้วย ยังไงก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง สร้างเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆ ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ผิดหวังเจอแต่เรื่องแย่ๆมาตลอดในครึ่งปีแรก ก็อย่าได้ท้อ อย่าได้หมดกำลังใจ เรายังมีครึ่งปีหลังให้ได้แก้ตัวนะคะ บางทีเราอาจจะต้องเพิ่มความพยายาม เพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจให้มันมากกว่าเดิม ต้องขยันมากกว่าคนอื่นนะ เราต้องมั่นใจในตัวเอง เราอาจจะสำเร็จช้ากว่าเขา แต่เราจะแข็งแกร่งกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Personal Transformation Guidance Fulfillment The Fool นะคะ สิบเหรียญ Emperor สี่ถ้วย Magician สามถ้วยนะคะ ห้าดาบ สองไม้เท้า เก้าดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นสองเหรียญ สำหรับดวงโดยภาพรวมนะคะ จากการเปิดไพ่แสดงถึงชีวิตที่สดใสมีอิสระ เหมือนเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ค้นพบหนทางที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ได้เจอทางที่ใช่ เจอหนทางที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรือง คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข สิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นกังวล เริ่มคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามา เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะ ใครที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีการวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ความสำเร็จต่างๆ มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำ ขอเพียงอย่ายอมแพ้ อย่าล้มเลิกกลางคัน อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ แม้ว่าการเริ่มต้นมันจะมักจะยากเสมอ แต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ขอให้ขจัดความกลัวออกไปนะ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ลงมือทำ เราสามารถสร้างความสำเร็จด้วยสองมือของเราเองนะคะ ดวงของคุณยังโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำเจรจา มีวาทศิลป์ที่ดีในการพูด คำพูดอาจจะพารวยนะ ดึงเงินดึงความโชคดีมาสู่ตัวคุณ และยังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากมาย พูดอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นก็ควรพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ให้คิดก่อนพูดเสมอนะ ชีวิตจะดีจะร้ายก็มาจากคำพูดของเรานี่แหละนะคะ คุณจะเป็นที่รักที่เมตตาเป็นอย่างมาก มีคนนิยมชมชอบไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเอ็นดู มีแต่คนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ มีคนคอยแนะนำเราดีมากๆ เวลาที่เราเจอปัญหาที่มันหาทางออกไม่ได้ ก็จะมีคนมาช่วยชี้นำแนวทางให้เราพบกับทางออกของปัญหานั้นๆได้อย่างง่ายดาย คุณจะไม่อยู่อย่างเดียวดายแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าคุณคิดดีทำดีแล้วด้วย ก็จะยิ่งเป็นที่รักที่เมตตา มีแต่คนคอยสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ การกระทำความดีนี่แหละจะทำให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ รวมทั้งเป็นเกราะป้องกันจากภัยอันตรายต่างๆอีกด้วย นอกจากจะมีข่าวดีแล้วยังมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นมากมายนะคะ มีโอกาสได้ไปร่วมงานเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จ ได้เข้าสังคมมากขึ้น ได้พบปะผู้คนมากมาย ก็จะทำให้คุณเกิดไอเดียสร้างสรรค์มีความคิดที่ดี ได้เจอลู่ทางในการทำอาชีพใหม่ๆ ได้รู้จักคนเก่ง คนที่เขามีความสามารถ ซึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณอยากจะทำอะไรสักอย่าง อยากที่จะสำเร็จเหมือนคนอื่นนะคะ คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดี บางเรื่องก็นำมาปรับใช้นำมันนำมาต่อยอดกับสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันให้มันดีขึ้นก็ได้นะคะชาวราศีกุมมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีบางทีเราก็ต้องออกไปเที่ยวไปเติมพลังบวกให้กับตัวเองบ้างทำชีวิตให้มันมีความสุขบ้างนะคะจะได้ไม่เครียดเพราะว่ามันยังมีสิ่งท้าทายให้คุณต้องเจออีกเยอะในเดือนนี้มีเรื่องให้คุณต้องจัดการมากมายเลยทีเดียวมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่เป็นประจำก็อย่าเบื่อกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าปัญหามันมีไว้ให้เราต้องฝ่าฟันถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้นมีภูมิต้านทานชีวิตที่ดีนะคะไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวอีกต่อไปเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจรวมทั้งต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วจิตใจก็จะสดชื่นแจ่มใสพร้อมรับกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นมีปัญหาอะไรก็ สามารถที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือได้นะคะเพราะคนเหล่านั้นจะให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำที่ดีช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องสำคัญให้ดีด้วยเพราะอาจจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงอนาคตของเราได้มีสติคิดให้ละเอียดรอบคอบอย่าตัดสินใจอะไรเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะจะเกิดความผิดพลาดจนยากที่จะแก้ไขได้ไม่รู้ไม่แน่ใจก็ควรถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์คุณจะมีที่ปรึกษาที่ดีที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะบางทีเราก็ต้องลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้างยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นนำข้อคิดดีๆมาปรับใช้ก็จะส่งผลดีต่อการตัดสินใจของคุณก็ได้นะคะและคุณก็ต้องมีความกล้าในการตัดสินใจเพราะจะเป็นการแสดงถึงภาวะความเป็นผู้นำของตัวคุณได้ดียิ่งถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลสมาชิกทุกคนภายในบ้านคุณก็ต้องเข้มแข็งจะอ่อนแอให้ใครเห็นไม่ได้นะคะก็ต้องแสดงให้ทุกคนมั่นใจในตัวคุณให้ได้แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนมากเกินไปโดยเฉพาะคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจหรือคำพูดที่มันทำให้รู้สึกในแง่ลบนะคะปล่อยผ่านไปได้ก็จะดีนะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆเอาเวลาไปคิดไปทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองจะดีกว่าแล้วก็อย่าไปแคร์คำพูดของคนมากเกินไปนะคะแคร์ตัวเองแคร์คนในครอบครัวดีที่สุดก็ขอให้ชาวราศีกุมหมั่นกระทำความดีเอาไว้นะคะคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะได้เข้ามาหาตัวเราเยอะๆหมั่นสวดมนต์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่เสมอก็จะทำให้จิตใจของคุณสงบร่มเย็นช่วยให้มีสติในการดำเนินชีวิตมากขึ้นและยังส่งผลให้คุณได้เจอเรื่องราวดีๆมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นรวมทั้งโชคลาภเงินทองจะวิ่งเข้ามาหาตัวคุณนะคะทำอะไรก็จะสำเร็จดังที่ใจต้องการ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงินกันนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ คิงถือเหรียญ สองถ้วย หกไม้เท้า แสง งานค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้ แต่ก็คุ้มค่าอยู่นะคะ เพราะว่าการลงทุนลงแรงของคุณจะไม่เสียเปล่า ได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมา คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยอย่างแน่นอน ก็ขอให้คุณใจสู้เข้าไว้ งานจะยาก งานจะหนักยังไงเนี่ย คุณก็สามารถทำมันออกมาได้ดี มีผลงานเป็นที่น่าพอใจ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมผลักดันให้คุณมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอน ขยันทำงานเข้าไว้นะคะ ความขยันไม่เคยทรยศใคร มันจะตอบแทนด้วยความสำเร็จเสมอ มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ ได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญ ได้เวลาที่คุณจะโชว์ศักยภาพที่คุณมีได้อย่างเต็มที่ แม้บางทีเราอาจจะต้องทำงานที่เราไม่ชอบไม่ถนัด ก็อย่าเบื่ออย่าถอดใจนะคะ มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ ไม่แน่นะคะ ถ้าคุณได้ลองทำไปเรื่อยๆ คุณอาจจะชอบและไปได้ดีกับงานนี้ก็ได้ ขอเพียงคุณเปิดใจนะ อย่ามีอคติ ทำให้เต็มที่ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ แล้วก็ช่วงนี้งานจะวิ่งเข้าชนคุณเยอะมากๆ ถ้าทำงานด้วยวิธีเดิมๆ มันอาจจะทำให้งานล่าช้าเสร็จไม่ทันก็ได้ ก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ๆดูบ้างนะคะ ก็อาจจะทำให้มีผลงานออกมาดี และเสร็จทันเวลาอย่างแน่นอน มีโอกาสได้ทำงานเป็นทีมที่ต้องมีความสามัคคีเข้าไว้ พูดคุยเรื่องงานกันเยอะๆนะคะ ทำความเข้าใจให้ตรงกัน งานจะได้ไม่ผิดพลาดและทำเสร็จทันเวลา แม้ที่ผ่านมาการทำงานอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ มีปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะ มีความรู้สึกอึดอัดกับการทำงานอยู่บ้าง แต่นับจากนี้งานที่เราทำหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ ก็จะเริ่มลงตัวจะดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมองเห็นความสำเร็จและก็ความมั่นคง ใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีคนมองเห็นผลงานที่คุณได้ทุ่มเททำอย่างสุดความสามารถ ใครที่คิดว่าทำดีแล้วไม่มีใครมองเห็น ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ ทำดีมีคนมองเห็นผลงาน เห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแน่นอน ถ้าคุณมีความขยันอดทนสู้งาน คุณจะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมานะคะ ส่วนใครที่ทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์ รับทำงานเป็นจ็อบๆ ช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้น หลายๆอย่างเริ่มลงตัว สิ่งที่มันติดขัดก็จะค่อยๆดีขึ้น ทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จ จะไปเจรจาธุรกิจอะไรก็จะได้ผลสำเร็จได้เซ็นสัญญาได้ข้อตกลง มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ รวมทั้งมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณ หรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสเติบโตเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสขยับขยายให้ใหญ่โตมากขึ้น ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นให้รีบตากนะ ยอดขายดีมากๆนะคะ ยอดขายเข้ามาแบบถล่มทลายเลยทีเดียว มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามามากมาย ได้รับความเชื่อถือลูกค้าก็ยอมรับในสินค้าของคุณนะคะ ใครที่กำลังหางานก็มีโอกาสได้งานทำ จะมีคนมาชวนให้ไปทำงานด้วย ถ้าเราไม่เลือกงานมากเกินไปนะ ก็จะมีเงิน มีงานมาเสนอให้เราทำเยอะนะคะ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เราก็ต้องพยายามเรียนรู้งานให้มากๆ แม้การทำงานน่ะมันจะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ถ้าเรามีความขยันอดทนใฝ่รู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณก็มีโอกาสก้าวหน้าในงานที่ทำอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนักเรียนนักศึกษา ช่วงนี้ก็เรียนหนักเอามากๆเลยทีเดียว ก็ต้องเรียนอัดๆกันหลายๆวิชานะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆก็เรียนทั้งวิชาที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ จนอาจจะเกิดความเครียดความท้อแท้หมดกำลังใจในเรื่องของการเรียน ก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองอยู่เสมอ ทุกวิชามีความสำคัญหมดนะคะ จะมาเลือกเรียนในวิชาที่เราชอบอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้นะ เราก็ต้องตั้งใจเรียนในทุกๆวิชา ไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนถามอาจารย์นะคะ อย่าปล่อยไว้นะ เพราะคุณจะไม่รู้ต่อไปนะ ก็ต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมออาจารย์มองว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจตัวเอง หรือได้รับกำลังใจจากคนในครอบครัว ซึ่งมันก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอยากก้าวไปข้างหน้านะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ยังไงก็พยายามตั้งใจเรียนเข้าไว้นะ เรียนเสร็จก็กลับมาทบทวนบทเรียนที่เรียนในวันนี้นะคะ อย่ามัวแต่เล่นมือถือนะ เพราะว่า เป็นช่วงที่คุณต้องขวนขวายหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ เรามีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วนะ ก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ให้สมกับที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังในตัวเรานะคะ ท่านยอมเหน็ดเหนื่อยทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งเราเรียน อยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องลำบากเหมือนพ่อกับแม่ ดังนั้นเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะ ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ ทำตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้นะคะ สานฝันของคุณให้เป็นจริงมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราไปได้ ถ้าเรามีความตั้งใจที่มากพอนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงิน สี่ไม้เท้านะคะ แปดเหรียญ หกดาบ เก้าถ้วย ชาริออต การเงินถือว่าโดดเด่นดีมากๆนะคะ จะมีรายได้จากหลายช่องทาง เป็นช่วงเวลาของการได้สร้างเนื้อสร้างตัวของคุณเลยก็ว่าได้ จะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และก็สม่ำเสมอ ซึ่งทั้งหมดก็มาจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเอง ขยันสักอย่างไม่มีทางอดตายแน่นอนนะคะ คุณจะได้กำไรและเงินปันผลจากสิ่งที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้ มีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากงานเสริมหรือเพื่อนๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นให้กับคุณ ได้ค่าตอบแทนจากการเป็นคนกลางเจรจาเป็นนายหน้าต่างๆ ซึ่งก็ส่งผลให้การเงินของคุณน่ะมีความคล่องตัวมากขึ้น หากกำลังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี สามารถหาเงินมาหมุนใช้จ่ายได้ทันตลอดนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะเงินที่หามาได้เนี่ยมันก็มักมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปโดยทันที มีเรื่องให้ต้องใช้เงินเยอะนะคะ ก็ต้องรอบคอบให้มากๆ จะจ่ายเงินค่าอะไรออกไปเนี่ยก็ต้องคิดให้ดี เพราะนั่นคือเงินของเราที่ต้องจ่ายออกไป ต้องใช้จ่ายเงินให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ บางคนต้องเสียเงินไปกับค่าซ่อมแซมบ้าน คิดอยากจะต่อเติมนั่นเติมนี่นะคะ อยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ระวังด้วยนะ ช่วงนี้กิเลสค่อนข้างเยอะนะคะ เห็นอะไรก็อยากจะซื้อไปหมด จะมีเรื่องเสียเงินไปกับ ไปกับพวกของฟุ่มเฟือย หรือคุณจะใช้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ รู้แหละว่าทำงานมาเหนื่อยก็อยากใช้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองบ้าง อยากซื้อของที่ตัวเองอยากได้ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินที่เราหามาได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ถ้าเราใช้เงินเกินตัวก็จะทำให้มีปัญหาการเงินในอนาคตได้ ก็ต้องประมาณกำลังเงินของเราด้วยนะคะ รวมทั้งวางแผนการเงินของเราให้ดีควรเก็บเงินสำรองเอาไว้บ้างนะ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เผื่อมีเหตุให้ต้องใช้เงินกระทันหันนะคะ เราจะได้มีเงินใช้จ่ายได้ทันที โดยที่ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร และที่สำคัญก็ไม่ควรก่อหนี้สินใดๆเพิ่มด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชค โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จมักจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง ยิ่งทำยิ่งขยันก็จะยิ่งมีรายได้เข้ามามากมายคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ งานของคุณอาชีพของคุณที่ทำอยู่ ก็จะสร้างเงินสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ หยิบจับทำอะไรก็ก่อเป็นความสำเร็จก่อเงินนะคะ สร้างเงินสร้างทองมหาศาลให้กับคุณเลยทีเดียว ใครที่กำลังท้อกับการทำงาน การหาเงิน ก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะ อย่าหยุดทำ อย่าหยุดที่จะพยายาม เพราะความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังรอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของความรัก คิงถือถ้วยนะคะ แฮงแมน อันนี้เป็นไพ่พิเศษนะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษ เจ็ดเหรียญ หนึ่งถ้วย สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ คู่รักชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้ค่อนข้างรักกันดี ช่วยกันทำงานนะหาเงินหารายได้ เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว คุณสองคนมีความคิดที่เหมือนกันนะคะ ที่อยากจะสร้างครอบครัวที่มีความสุข อยากมีอนาคตที่ดีร่วมกัน แต่บางเวลาก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆหงุดหงิดใส่กัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน แล้วก็งอนกันในเรื่องที่มันไร้สาระนะคะ คุณสองคนก็เหมือนลิ้นกับฟันที่มันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็เพื่อสร้างสีสันนะ เพื่อให้ไม่ให้ความรักมันดูจืดชืด แต่ก็อย่ายื้อมากเกินไปนะคะ มิฉะนั้นก็ยากที่จะกลับมาคืนดีกันได้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะ งอนน้อยลงบ้างก็จะดีนะคะ งอนแต่พองาม บางอย่างก็ปล่อยผ่านไปบ้าง แล้วก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะคะ แล้วก็ด้วยช่วงนี้คุณสองคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย จนบางทีคู่รักก็อาจจะมีการละเลยการเอาใจใส่ต่อกันอยู่บ้าง บางคู่อยู่ไกลกันนะ เจอกันน้อยมาก บางเวลาคุณก็รู้สึกเหงาเหงาอาจจะด้วยคนรักไม่ค่อยมีเวลา คนรักไม่ค่อยได้ดั่งใจ มันก็เกิดจากความคาดหวังมากกว่านะคะ หวังให้คนรักต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่ได้ดั่งใจก็งอนแล้วก็ชวนทะเลาะกัน ก็ควรลดความคาดหวังต่อกันลงบ้าง ลดความจู้จี้จุกจิกลงด้วยก็จะดีนะคะ จะได้ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดเมื่อต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็ควรที่จะให้อิสระกันและกันบ้าง ยอมรับในความเป็นตัวตนของแต่ละฝ่ายให้ได้นะคะ อะไรที่มันสามารถปรับเข้าหากันได้ก็ต้องปรับนะ ก็ต้องยอมรับข้อดีข้อเสียต่อกันให้ได้ ความสัมพันธ์จะได้ไม่มีปัญหาต่อกันนะคะ ถ้าความรักมันจืดชืดก็เติมความหวานให้กันบ้างนะ พูดคุยกันเยอะๆ ให้กำลังใจกันและกันเสมอนะคะ พูดชมกันบ้างนะ ให้ของขวัญกันเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ อาจจะให้ของการเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ ก็จะทำให้คนรักรู้สึกดี อยู่เคียงข้างกันในยามที่มีปัญหานะคะ แล้วก็หาเวลาไปเที่ยวกันบ่อยๆ ก็จะเป็นการกระชับความรักความสัมพันธ์ให้มันมีต่อกันมากขึ้น คู่รักที่อาจจะเพิ่งคบกันได้ไม่นาน ก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ก็มีอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอไลฟ์สไตล์ที่มันไม่เหมือนกัน บางคู่ก็ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ ก็ต้องหาความพอดีหาความลงตัว ค่อยๆปรับกันไปนะคะ ยังไงซะความรักของคุณทั้งคู่สดใสอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูคนโสด ว่าเป็นคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักช่วงนี้ Lover Judgment เด็กถือเหรียญนะคะ Queen ถือไม้เท้า แปดไม้เท้า สำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจหรือเจอคนที่คุณเฝ้ารอคอยมานาน รักแท้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เพราะมีดวงความรักที่โดดเด่นดีมากๆ อาจจะเจอกันจากการทำงานร่วมกันนะ เรียนด้วยกันห้องเดียวกัน เจอกันจากการเดินทางนะคะ หรือเพื่อนๆแนะนำให้รู้จักกัน ก็จะค่อยๆก่อเกิดเป็นความรักความผูกพันกันไปทีละเล็กทีละน้อย มีความรู้สึกดีๆให้กันอย่างไม่รู้ตัวนะคะ จากเพื่อนก็อาจจะกลายเป็นแฟน หรือกำลังมีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ อยากจะมาสารภาพรักกับคุณ หรือตัวคุณแอบมีใจให้กับคนใกล้ชิดก็ได้ เอาเป็นว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก อยู่เฉยๆก็มีคนมารัก มีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะนะคะ ก็ต้องดูให้ดีๆนะ ก็มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีปะปนกันไป บางคนมาคบกับเราก็เพื่อหวังผลประโยชน์ก็มี บางคนก็อาจจะมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะมาคบกับเราเพื่อแก้เหงาหรือคบเพื่อฆ่าเวลาก็ได้ ไม่คิดที่จะจริงจังอะไรกับเรา เราก็ต้องระวังตัวด้วยนะ อย่าเพิ่งตกลงปรงใจกับใครง่ายๆ ศึกษาดูใจหรือคุยคุยกันไปก่อนนะคะ อย่าไปรีบร้อน เพราะเราอาจจะเลือกคนผิดก็ได้ ช้าๆได้พาเล่มงามนะ ขอให้คุณพยายามคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ และจะมีสิ่งดีๆดลใจให้คุณได้เจอคนดีๆ คนที่เป็นคู่แท้เข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ก็มีคนโสดบางคนนะคะ ที่ยังรู้สึกเฉยๆกับเรื่องของความรัก จะมีใครหรือไม่มีใครในตอนนี้ ฉันก็ไม่ได้สนใจไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ไม่ได้คิดที่จะมีใครตอนนี้ เพราะฉันโสดจนชาชินแล้วนะ มีความสุขดีในแบบฉบับของตัวคุณเอง มีอิสระอยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ได้ไป มันอาจจะรู้สึกเหงาๆบ้าง แต่ก็เป็นเพียงแค่ชั่วขณะนะคะ คุณก็ยังมีเรื่องให้ต้องทำเยอะ จนไม่มีเวลามาคิดเรื่องนี้ ขอโฟกัสไปที่การทำงาน การหาเงิน มุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนก่อนดีกว่า บางทีถ้าคุณมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งงาน ทั้งเงิน เดี๋ยวความรักที่ดีก็จะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่ไหนเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวความรักก็จะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหานะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ หกเหรียญนะคะ เดอะซัน สิบดาบ สุขภาพร่างกายของชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของปัญหาสายตานะคะ สายตาอ่อนล้า เพราะว่าใช้งานมาก อย่าเล่นมือถือทั้งวันนะ เราก็ควรละสายตาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง อย่าจดจ่อกับมือถือมากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ อย่าให้เล่นมือถือยาวนานเกินไป เพราะว่าจะทำให้มีปัญหาสายตาตั้งแต่ยังเล็ก บางคนก็ใส่แว่นตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะดวงตาของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญ เราก็ต้องดูแลให้ดี พยายามพักสายตาบ้าง เพื่อรักษาดวงตาของเราเอาไว้ จะได้อยู่กับเรานานๆ รวมทั้งระวังจะมีอาการปวดหลังปวดเอว อันเนื่องมาจากการนั่งหรือการนอนผิดท่านะคะ หรือนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ก็ควรจะยืดเส้นยืดสายบ้าง หรือถ้าใครปวดเรื้อรังนะ ไม่หายสักทีก็ต้องไปพบหมอโดยด่วนนะคะ เพื่อหาวิธีรักษาให้มันทันท่วงทีไพ่ยังบ่งบอกให้คุณหมั่นทำบุญทำทานกับผู้ยากไร้ ทำบุญกับโรงพยาบาลกับคนเจ็บคนป่วย ก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ส่งผลให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็จะทุเลาเบาบางลง มีปาฏิหาริย์ดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน แต่อย่างน้อยการทำบุญก็จะทำให้จิตใจสดชื่นแจ่มใสอิ่มเอมนะ เมื่อสุขภาพจิตดีแล้ว สุขภาพกายก็จะดีตามไปด้วย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเราให้ดีที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกุม ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน ก็อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์มีแรงทำคลิปต่อไป และหลังจากที่ทุกคนได้รับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้คาดหวังนะคะว่าการพยากรณ์จะตรงกับทุกๆคน แต่อยากให้ทุกคนฟังเป็นแนวทางฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ให้นำคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตต่อไป ฟังแล้วก็เกิดกำลังใจนะเพื่อพร้อมต่อสู้กับปัญหาและก็อุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับปัญหาอะไรอยู่ก็ตามอาจจะกำลังเหนื่อยกับการทำงาน ท้อแท้กับการเรียน หรืออาจจะกำลังหาทางออกให้กับชีวิตอยู่ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้อย่างแน่นอน ให้คิดไว้เสมอนะว่ายังมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ รอคอยเราอยู่ข้างหน้า ก่อนจากกันในคลิปนี้อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกๆท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต มีโชค มีลาภ เงินทองไหลมาเทมา สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ มีความสุขกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ